สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่กันวันพุธที่ 25 พฤศจิกายนนะสำหรับหัวข้อวันนี้ต้อนรับราคาทองคำลงเลยนะครับก็คือว่าราคาทองคำจะลงต่ออีกไหมแล้วลงทุนได้รึยัง อันนี้ค่อนข้างจะสำคัญ นะครับก็แยกเป็น2เคสนะครับเพราะว่าทองคำลงนะแล้วก็ไม่ใช่พุธที่แล้วนะพุธก่อนหน้าเนี่ย เราก็บอกว่าเราก็พูดถึงราคาทองคำไปทีนึงเราก็บอกว่าให้รอก่อน เพราะว่าโดยกราฟเทคนิคมันยังเป็นแนวโน้มขาลงใช่ปะแต่เพียงแค่ว่า มันลงมาถึงระดับโซนที่เอ๊ะแล้วเราจะ investment ได้ไหมนะครับแต่เดี๋ยวผมก็ทบทวนกันแล้วกันนะเล่าให้พวกเราฟังอีกก่อนธีมนี้สำหรับใครที่ เรียนเรื่องfund flow นะครับแล้วก็ asset allocation มาเนี่ยเราทบทวนภาพนี้ก่อน ภาพนี้เป็นภาพใหญ่อย่างนี้ก่อนนะครับโดยธรรมชาติ วงจรเศรษฐกิจมี 1 2 3 4 ซึ่งถ้าดั้งเดิมเลยเนี่ย โซน1เนี่ยมันฟื้นตัวใช่ไหม โซน2ก็คือ growth แหละเติบโตนะครับแล้วก็โซน3ก็คือเศรษฐกิจชะลอตัวแหละนะครับแล้วก็4เนี่ยก็คือ ทรุดหนักเลยนะแล้วก็ก่อนเข้า1อีกรอบหนึ่ง นะโซน1โซน2โซน3โซน4แล้วก็จะความเสี่ยงนะครับแล้วสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างเช่น โซน1เนี่ยพวกหุ้นกู้เอกชนจะดีเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มฟื้นใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับก็ ซื้อหุ้นเห็นไหมความเสี่ยงปานกลางกับซื้อหุ้นเนี่ยช่วงโซน1นะครับโซน2ก็ซื้อหุ้นนะครับแล้วก็เสี่ยงสูงเนี่ยก็จะเป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ แต่พอปลายโซน2เข้าโซน3ปลายโซน2นี่ก็คือเศรษฐกิจเนี่ยมันโตมากแล้วล่ะมันไม่น่าจะโตต่อไปได้แล้วล่ะ นะครับน่าจะสุดแล้วน่าจะเข้าสู่ช่วงชะลอตัวเริ่มโตน้อยลงเรื่อยๆโตสมมติว่าถ้าอย่างประเทศไทยหรือประเทศจีนก็ตามถ้าเราไปดู ในอดีตเนี่ยมันก็จะมีสภาวะที่แบบว่ามันโตเยอะๆโตเยอะๆแล้วก็ค่อยๆโตน้อยลงแต่ก่อนเนี่ย GDP จีนเนี่ยฐานมันต่ำนะมันก็โตละ10กว่าเปอร์เซ็นต์10กว่าเปอร์เซ็นต์10กว่าเปอร์เซ็นต์ GDP อ่ะหลังๆก็เริ่มโตไม่ถึง 10% แล้วโต 6-7% อะไรเงี้ยมันก็จะมีภาวะที่มันชะลอตัวแต่ว่าฐานมันใหญ่ขึ้นนะ ถ้าเราดูอย่างยุโรปเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบติดลบบ้างศูนย์บ้างก็คือยุโรปเนี่ยผมเคยพูดไว้นานแล้วว่ายุโรปเนี่ยเข้าโซน3ซึ่งประเทศไทยเนี่ยโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมว่ามันอยู่2ตอนปลายจะเข้า3อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะแต่ตอนนั้นที่เราพูดกันเนี่ยยังไม่ได้มีภาวะ โรคระบาดโควิดเกิดขึ้นคราวนี้พอมีโควิดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ากระตุ้นให้ หลายประเทศที่อยู่2ตอนปลายเข้าสู่โซน3สมมติว่าศักยภาพการแข่งขันไม่เพียงพอนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่า มันมีการ disruption ของเทคโนโลยี นะครับแล้วก็ disruption ของหลายๆอย่างทำให้ โครงสร้างรายได้ในแต่ละประเทศมันเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นประเทศไหนที่มีโครงสร้างรายได้แมป สอดคล้องกับเทรน นะครับอย่างเช่นจีนตอนนี้เขาก็มีธุรกิจบริการมากขึ้นนะครับมี service เกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นนะสินค้าหลายตัวมันเป็นที่สิ่งที่โลกต้องการมากขึ้นเพราะงั้นเศรษฐกิจเขาจะโตก็ไม่แปลกนะครับอันนี้ยกตัวอย่าง อย่างประเทศไทยเนี่ย อิงส่งออกถ้าเป็นสินค้าจำเป็นก็ยังได้อยู่แต่อย่างที่เห็นแล้วว่าส่งออกแย่ลงก็จะเป็นพวกอะไรครับพวก น้ำมันที่โลกต้องการลดลงนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์ที่โลกต้องการลดลงเพราะว่าไป support พวกรถไฟฟ้ามากขึ้น พวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์เราก็จะส่งออกน้อยลงเพราะว่า เทรนด์โลกมันเปลี่ยนอารมณ์ประมาณนี้มันจะมีเรื่องอย่างนี้นะครับคราวนี้ ที่ผมพูดก็คือว่าให้ดูอย่างนี้ก่อนทองคำเนี่ยมันอยู่ในโซน2เข้าโซน3ถ้าเรา ก็ต้องมาชั่งใจว่าถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยตอบคำถามสุดท้ายแล้วทองคำยังน่าลงทุนอยู่ไหมเนี่ยเราก็ต้องมาชั่งใจตัวเราเองอะ เอางี้ก่อนจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราเชื่อว่าตอนนี้โลกเราอะผ่านวิกฤตโซน3ไปหรือยังหมายความว่า เราอะผ่านช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวจนกระทั่งเกิด cycle 4แล้วใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าทองเนี่ยมันจะอยู่แค่ cycle 3หมายความว่า เราอะผ่านช่วงเศรษฐกิจ3แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ ทรุดหนักเข้า4ถามว่าเราเจอช่วงที่มันแบบว่า down ลงจริงๆแล้วก็แย่ลงไหมมันมีอันนี้น่าสนใจนะคือถ้าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจอ่ะมันตอนนี้เศรษฐกิจเราอ่ะเข้าสู่โซน4แล้วแล้วเดี๋ยวพอโซน4เนี่ยสักพักหนึ่งเราจะเข้าโซน1หมายความว่าเราจะฟื้นตัวจริงๆแล้วอย่างเช่นตอนนี้เราก็จะเห็นนักวิเคราะห์บางคนคาดการณ์ว่าเอ้ยผ่านโควิดเนี่ยคือเศรษฐกิจฟื้นแล้วคิดว่าโควิดเนี่ย ก็คือ3อ่ะแล้วก็ทำให้เราเข้า4แล้วเราก็ฟื้นแล้วเพราะงั้นถ้าเราเชื่อว่าสิ่งนั้นแสดงว่าทองคำมันก็จะไม่น่า invest แต่ถ้าเกิดว่าโดยส่วนตัวจากข้อมูลปัจจุบันเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ว่าใครจะพูดเผาหลอกเผาจริงผมว่าอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงหรอกเอาเป็นว่าถ้าเราดูตัวเลขเศรษฐกิจเราไม่รู้หรอกว่าอะไรเผาหลอกเผาจริงแต่เรารู้แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันแย่ลง อย่างประเทศไทยก็คือเติบโตน้อยลงคือประเทศไทยเนี่ยมันก็คือจะชะลอตัวเนี่ยตรงเนี้ยเติบโตน้อยลงเรื่อยๆมาตลอด3ปีแล้วต่างชาติก็ขายหุ้นมาตลอด8ปีใช่ป่ะ เพราะว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่โซน3ซึ่งโซน3มันไม่ได้กินระยะเวลาแค่แบบ แป๊บเดียวอ่ะ นี่คือเราขึ้น2อ่ะเขาก็ขายมาตลอดแล้ว8ปี นะครับ แต่การที่ต่างชาติกลับมาซื้อตรงนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมอยากจะซื้อในตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่การซื้อเพราะว่าเศรษฐกิจประเทศไทยอ่ะ เข้าสู่โซน4แล้วจะเข้าโซน1อีกครั้งหนึ่งอ่ะผมเองก็ ยังมีความเชื่อว่าเงินต่างชาติรอบนี้เข้าก็คือจะไม่ได้เข้าเยอะหรอกครับไม่ได้เข้าต่อเนื่องยาวนานเหมือนในอดีตจะเข้ามาเงินเป็นแสนล้านอะไรเงี้ยถ้าจากข้อมูลปัจจุบันนะผมยัง ไม่เชื่อว่าจะเกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้น รวมไปถึงพฤติกรรมที่ต่างชาติ short index future ด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะยังไม่มั่นใจขนาดนั้นแต่รู้ว่า fund flow น่าจะเข้าจากว่าสกุลเงินดอลลาร์น่าจะอ่อนค่ามาด้วยน่าจะเข้าด้วยเหตุผลอย่างอื่นแต่ไม่ได้เข้าด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจจริงๆอารมณ์ประมาณนี้ก็เหมือนกับ ปัจจัยพื้นฐานกับปัจจัยของเงินเคลื่อนย้ายอ่ะมันไม่ได้สอดคล้องกันมันไม่ได้เหตุผลเข้าเพราะว่า2อันมัน match กันพอดีนะครับอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ งั้นโดยส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนเพราะว่าป้องกันความเสี่ยงเพราะเรายังคิดว่า จริงๆเราต้องโดยความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยเศรษฐกิจยังไม่ได้ผ่านช่วง 3-4 เลยจริงๆที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ย GDP เราโตลดลงเรื่อยๆแล้วก็เพิ่งมาเจอโควิดทำให้ GDP เราติดลบครั้งแรก พอ GDP เราติดลบตอนเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของการฟื้นตัวคืออย่างนี้ครับในระยะโซน3จริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีการซิกแซกถ้าเป็นราคาสินทรัพย์เนี่ยมันก็จะซิกแซกแต่มันจะซิกแซกลง นะครับหมายความว่าตัว GDP นู่นนี่นั่นอ่ะมันโอกาสที่จะกลับไปโตเหมือนเดิมยากเพราะว่าสมมติว่าเราพูดถึง GDP ฟื้นเนี่ยจริงๆมันฟื้นไปมันไม่กลับไป high เดิมนะถ้าเราฟังธนาคารแห่งประเทศไทยพูดเนี่ยก็จะบอกว่า เศรษฐกิจจะฟื้นตัวเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาอีก2ปีหรือว่าไตรมาส3ปี65คือผ่านปี64ไปก่อนแล้วเติบโตเท่าเดิมเนี่ยไปลุ้นปี65ซึ่ง ความเสี่ยงในระหว่าง2ปีต่อจากนี้เรายังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งมันอาจจะฟื้นตัวไม่ได้ก็ได้นะหรืออาจจะฟื้นตัวได้ก็ได้นะ นึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะโอเค ถ้าโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมก็คิดว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่ควรจะมีถือครองไว้ป้องกันความเสี่ยงเพราะว่าเรายังตอบไม่ได้เลยคือจากข้อมูลปัจจุบันน่ะยังไม่เชื่อว่าเราผ่านโซน3เข้าโซน4แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดว่าทองคำจะไม่น่าลงทุนแล้วหมายความว่ามันผ่านโซน3แล้วมันกำลังอยู่ในช่วงโซน4แล้วมันเนี่ยเห็นไหมมันอยู่เข้าโซน4แล้วถ้ายัง ไม่เข้าโซน4เนี่ยก็ยัง นะทองคำก็ยังคิดว่าน่าลงทุนแต่ถามว่าเราก็ต้องแยกกันเพราะโดยธรรมชาติลงทุนมันมีถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมสัดส่วนที่พอดีถูกไหม ถ้าเราพูดถึงว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนไว้ป้องกันความเสี่ยงมันก็เหมือนการเราพูดว่า หุ้นตัวนี้มันน่าลงทุนนะแต่มันไม่เกี่ยวกับจังหวะเวลาที่ซื้อมันไม่เกี่ยวกับระดับราคาที่ถูกแพงมันเป็นคนละเรื่องกัน พอเราพูดถึงว่าแล้วราคาทองคำจะลงต่ออีกไหมโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่าราคาทองคำจะลงต่ออีกไหมเนี่ยเรากำลังพูดถึง เวลาเหมาะสมเรากำลังพูดถึงกราฟเทคนิคเรากำลังพูดถึงจังหวะในการเข้าออก ซึ่ง ถ้าโดยกราฟเทคนิคเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าเราใช้ทฤษฎีดาว basic มากนะครับแล้วก็ ใครที่เรียนคลาสกราฟเทคนิคไปก็คือเส้นค่าเฉลี่ยตอนนี้มันลงก็ต้องบอกว่า กราฟ day เนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลงผมให้ดูงี้ก่อนแสดงว่าทองคำอ่ะมันก็ยังลงได้อีก ถ้าถามว่าเวลาเหมาะสมในการเข้าไปซื้อเพื่อคาดหวังว่าซื้อแล้วราคาทองคำจะขึ้นเลยโดยทันทีเนี่ย มันยังไม่ใช่ แต่ถ้าถามว่าโดยกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับมันก็จะมีอันนี้คือกราฟรายวันแสดงว่าระยะสั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่แต่ถามว่าใน week เนี่ย ทองคำถ้าโดยทฤษฎีดาวอ่ะมันก็ยก low ยก high เนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แต่ถ้าเป็นเงินบาทไทยนะแบบทองคำบาทไทยเนี่ยเขาก็จะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 25,200 โดยประมาณเรียกง่ายว่าไอ้ 25,200 เนี่ยก็จะเป็นเส้น trend line จากทฤษฎีดาวหมายความว่า ถ้าลงถึงจุดเนี้ยมันจะเป็นแนวรับที่สำคัญและถ้าลงต่ำกว่านี้มันจะเป็นเกณฑ์เปลี่ยนสมมติฐาน ถ้าต่ำกว่า 25,200 หมายความว่าถ้าเกิดว่าราคาทองคำดีดตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ปิดต่ำกว่า 25,200 เนี่ยมันจะขึ้นใน อัตราขึ้นที่ช้าลงแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ขึ้นหรือว่ามันเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงเลยนะยังไม่ใช่นะแต่มันจะไม่ขึ้นเร็วมันจะขึ้นเนิบเอางี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าราคาทองคำเนี่ยสามารถกลับตัวนะในภาพวีคนะกลับตัวก่อน 25,200 แล้วกลับตัวขึ้นไปได้เนี่ย ราคาทองคำก็จะ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ และมีโอกาสที่จะขึ้นด้วยอัตราที่เร็วพอๆกับอันเดิม ถ้านะโดยอันนี้คือพูดถึงกราฟเทคนิคนะครับงั้นเราแยกก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีระดับราคานัยสำคัญอย่างนี้ คราวนี้เวลาเราดูราคาทองคำเราเข้าใจเรื่อง fundamental เราพูดถึงถูกตัวแล้ว เราพูดถึง เวลาเหมาะสมแล้วนะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งที่มันมาข้อมูลที่เราจำเป็นต้องดู เอ้ย แล้วมันยังน่าสนใจน่าลงทุนอยู่ไหมเนี่ย ผมก็จะพยายามจะให้ดูข้อมูลไอ้ template Gold Flow ตัวเนี้ย ซึ่งเราพูดถึง template ที่มาดูว่าต่างชาติจริงๆเนี่ยเขาซื้อ Gold Future หรือว่าสถาบันภายในประเทศเราเนี่ยเขา action กับ Gold Future ยังไง สิ่งที่เราเห็นก็คือเนี่ยข้อดีก็คือสีเขียวตรงเนี้ยต่างชาติเนี่ยนะครับในตลาด Gold Future บ้านเราเนี่ยก็ซื้อ Gold Future ต่อเนื่อง จนกระทั่งตอนนี้อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยแล้ว ซึ่งตอนนี้ซื้อสอดคล้องกับสถาบันหมายความว่าอะไรก่อนหน้านี้ที่ผมคุยสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ ต่างชาติเนี่ย เขาเนี่ยขายทองคำใช่ไหมครับ แต่สถาบันภายในประเทศเนี่ยซื้อ แต่ตอนนี้เป็นสภาวะที่สถาบันกับต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อทองคำแล้วทั้งคู่อันแรกนะอันนี้ก็หมายความว่าอย่างที่บอกครับ จริงๆ โดยข้อมูลเบื้องหลังตัวเลขก็ต้องบอกว่า คนที่เขามีเงินเยอะๆเนี่ยเขาก็ต้องทยอยสะสมนะครับ ก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นข้อมูลด้านบวกแล้วกัน ปัจจัยด้านบวกกราฟเทคนิคเนี่ยยังมีนะครับโอเค คราวนี้ถ้าถามว่าเอ้ยแล้วเราจัดการอะไรยังไง เราแยกก่อนนะ เราพูดถึงถูกตัวไปแล้วโอเค เราพูดถึงเวลาเหมาะสมไปแล้ว ราคาเหมาะสมเนี่ยจริงๆตอบค่อนข้างยาก แต่ว่า ถ้าโดยเชิงเทคนิคก็จะ25,200 ถูกไหม มันจะมีนัยสำคัญนะครับ จะเป็นแนวรับทางด้านกราฟเทคนิคแล้วกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เราพูดถึงการจัดการความเสี่ยงนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเราจัดการความเสี่ยงได้ยังไงได้บ้างความเสี่ยงคือไม่รู้ถูกไหมอันแรกคือพยายามทำให้รู้ก่อน เช่นหาข้อมูลเพิ่มเติม หาความรู้เพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่น เฮ้ยเราสงสัยแล้วก็มีใช้วิชาความรู้กราฟเทคนิคหา Data ต่างชาติ action เพิ่มเติม ดูข้อมูล Fundamental ประกอบอันนั้นก็ส่วนหนึ่งการสิ่งที่เราพยายามหา ส่วนที่ 2 คือหลีกเลี่ยงไม่เสี่ยงเพราะว่าไม่รู้มากเกินไป คือมันมีสิ่งที่เราไม่รู้มากเกินที่เราจะคือเกินที่เรายอมรับได้ เพราะฉะนั้นเราก็เฮ้ยเราก็อยู่เฉยๆดีกว่า สมมติว่าถ้าคุณยังไม่มั่นใจมากนะคุณก็ไม่จำเป็นต้อง action คุณก็พักไปเลย แต่อีกส่วนหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเผื่อไว้เสมอ เขาเรียกว่าส่วนเผื่อความไม่รู้ margin of safe อ่ะ อันนี้ก็กลับมาทบทวนกัน อันนี้คือสิ่งที่สอนเรื่องวิธีบริหารความเสี่ยงให้ครอบคลุมหลายกรณีที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่ง ผมเคยสอนไปแล้ว ซึ่งจริงๆในการลงทุนทองคำนี่ยกตัวอย่างไว้เป็นราคาทองคำด้วยนะ ว่าถ้าเรามีเงิน 50,000 บาทเนี่ย เราสามารถซื้อแบ่งเงินเป็น 20 ส่วน ส่วนละ 2,500 บาทได้ อันนี้คือเหตุผลที่จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะทำ eFinGo เนี่ยให้มันสามารถซื้อขายขั้นต่ำเพียง 0.01 บาททองคำนะ แล้วก็ราคาเนี่ยให้คุณทำกำไรง่าย เพราะว่าถ้าเป็นราคาสมาคมทองคำเนี่ย มันจะห่างกันเยอะ อย่าง เนี่ยมันจะห่างกัน 100 บาท แต่ราคาซื้อขายของ eFinGo เนี่ยมันห่างกันเนี่ยเห็นไหม10 กว่าบาท30 บาทอะไรเงี้ย10 กว่าบาท นะครับ ซึ่งมันทำให้เราสามารถซื้อขายทำกำไรได้ง่าย ถูกไหม และในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราบริหารความเสี่ยงคือเราไม่ได้ซื้อไม้เดียวเวลาเราซื้อทองคำใน eFinGo เราแบ่งซื้อพอเราแบ่งเงินเป็นไม้ๆเนี่ยเราก็ค่อยมาซื้อเห็นไหม 27,000 ช่วงราคา 25,000 ถึง 27,000 ซื้อ4นัดใช่ไหมเอา 2,500 เนี่ยคูณ4เข้าไป ถ้าราคาลงมา2วันนี้ก็คือจริงๆแล้วเราอ่ะ ต้องเผื่อเงินไว้ เราต้องเผื่อเงินไว้เราไม่ใช่ซื้อทีเดียวเราต้องเผื่อเงินไว้ลักษณะแบบเนี้ย นะครับไว้ความผันผวนคือส่วนเผื่อความไม่แน่นอนเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่าราคามันจะลงไปต่ำสุดเท่าไหร่ แต่ว่าเราต้องเผื่อไว้รับมือแล้วถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาเนี่ยก็ขายทำกำไรไปบ้างสมมติว่าเราซื้อไป4นัดใช่ไหมที่ 25,000 มันเด้งขึ้นไป 27,000 เอาแบ่งขายไปบ้าง2นัดพอลงมาก็ซื้อใหม่ เพราะว่าโดยสินทรัพย์พวกนี้มันจะผันผวนใช่ไหมเราออกแบบวิธีรับมือความผันผวนบ้าง โดยที่เราไม่ได้ต้องการกำไรสูงสุดหรอกแต่เราต้องการ บริหารความเสี่ยงให้ครอบคลุมหลายกรณี เพราะฉะนั้นเนี่ย เราพูดถึงน่าลงทุนไหมโอเคสินทรัพย์ทองคำยังเป็นสิ่งที่ควรลงทุนไปป้องกันความเสี่ยงแต่ถ้าพูดถึงการบริหารจัดการความเสี่ยง เราจำเป็นต้องแบ่งเงินนะเราจำเป็นต้องแบ่งเงินเหมือนเดิมนะก็ควรจะ แบ่งเงินแหละนะแล้วพอเนี่ยเข้ามาซื้อขายมันก็ซื้อขายขั้นต่ำได้เนี่ยคุณก็วางราคาไปอะ และที่สำคัญอะมันวะคือ eFinGo มันซื้อขายได้24ชั่วโมงไงมันดีกว่าร้านทองทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็วางราคาแล้วไอ้คำสั่งมันอะมันก็สามารถวางแบบว่าวางจนกว่าคุณจะไป cancel อะ เข้าใจใช่ไหมครับมันไม่ใช่แบบมันไม่ได้เหมือนตลาดหุ้นว่าวางแล้วต้องไป cancel ทุกวันมันสามารถวางแผนเนี่ยไอ้นี่อย่างเงี้ยวางแผนไว้จนกว่าเราจะไป cancel ราคาหรือว่าราคามันจะ match ถ้าไม่ match มันก็ตั้งอยู่อย่างนั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้กลยุทธ์ตัวนี้ออกแบบเพื่อควบคุมความเสี่ยงได้ นึกออกไหม เวลาเราทำอย่างเงี้ยเราจะควบคุมความเสี่ยงได้ล่วงหน้าเราจะรู้ว่าถ้าเราซื้อหมดทุกนัดเนี่ยเราจะได้ราคาเฉลี่ยเท่าไหร่ อารมณ์ประมาณนี้เนาะโอเค อันนี้ก็ถือโอกาส tie-in นะครับ ขาย eFinGo ไปด้วยเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจสมัครก็จะ search eFinGo ก็ได้หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะสนใจลงทุนทองคำนะออนไลน์นะกับ eFinGo นะเป็นบริษัทในเครือ efin เรานี่แหละนะครับก็คลิกตรงนี้ได้นะครับส่วนอีกอันนึงที่ผมว่าเวลาเราเห็นว่า fund flow ไหลเข้าเนี่ยอีกอันนึงที่เราจำเป็นต้องติดตามก็คือ US Dollar Index นะตอนนี้ คือเหตุผลที่ fund flow มันเข้ารอบนี้นะครับมันเป็นเพราะว่าอย่างนี้ตอนนี้ US Dollar Index เนี่ยอันนี้คือกราฟ week นะ มันใกล้จะหลุด low เดิมเห็นไหม low แท่งเนี้ย คราวนี้ถ้าเกิดว่า US Dollar Index มันหลุด low เนี่ยโดยกราฟเทคนิคมันจะเป็นแนวโน้มอ่อนค่าคือ US Dollar Index น่าจะอ่อนค่า ซึ่งจริงๆพอ US Dollar Index อ่อนค่าเนี่ยมันก็ทำให้เงินหรือสินทรัพย์ที่อยู่ในสกุลดอลลาร์ ในระยะยาวมีโอกาสที่จะโยกย้ายหรือเปลี่ยนถ่าย อันนี้เป็นเหตุผลที่ส่วนตัวผมคิดว่าที่ต่างชาติเงินไหลเข้า ตลาดหุ้นไทยไหลเข้าตราสารหนี้ไทยเพราะเหตุนี้นะ เพราะว่าการที่เราเอาเงินแช่ไว้ในสกุล US ดอลลาร์เนี่ยเรามีโอกาสอ่อนค่าแล้วก็ไบเดน เราผมพูดไปแล้วเนาะก็คือไบเดนน่ะ นะครับเขามีโอกาสจะทำให้เงิน US ดอลลาร์อ่อนค่า เพื่อที่ว่าเขาจะได้ส่งออกดีขึ้นนึกออกป่ะจะได้ค้าขายดีขึ้นมันเหมือน discount อ่ะก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศสหรัฐเอางี้ดีกว่า นะครับแล้วก็ตัวเองก็ได้ประโยชน์ด้วยหนี้ก็น้อยลงไปในตัวเพราะดอลลาร์อ่อนค่าใช่ป่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องควรจะจับตา ส่วนสถานการณ์ SET อัปเดตกันสักนิดหนึ่งก็ SET Index เนี่ยเราจริงๆกราฟเทคนิคอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนสมมติฐานแล้วก็คือว่าเขา break downtrend line ขึ้นมาแล้วคราวนี้แนวต้านสำคัญก็อยู่ 1454 ก็บอกไปแล้วอันนี้เราก็ลุ้นแล้วกันนะว่าเขาจะถึง 1454 ใกล้แล้วอ่ะมันก็จะมาทดสอบแนวต้านที่สำคัญแต่เพียงแค่ว่าการขึ้นรอบนี้โดยมูลค่าการซื้อขายมัน drop ลงเรื่อยๆก็เป็นการขึ้นที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงนัก ผสมผสานไปกับจริงๆแล้วต่างชาติเนี่ยเขา short index future หมายความว่าเขาซื้อหุ้นแต่เขา short index future ก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเขาก็ประกันความเสี่ยงเหมือนกันเขาซื้อหุ้นแต่เขาก็ทายว่าอนาคต หุ้นน่าจะลงนะหมายความว่าอะไรหมายความว่าต่างชาติก็ไม่ได้มั่นใจนักหรอกนะครับว่าซื้อหุ้นแล้วหุ้นมันจะขึ้นยาวแรงๆเพราะว่าถ้าเขามั่นใจเขาก็จะไม่ต้องประกันความเสี่ยงนึกออกไหมเขาก็ซื้อหุ้นแล้วก็ซื้อ Index Future ไปเลยแต่อันเนี้ยคือต่างชาติที่ซื้อหุ้นเนี่ยก็ไม่ได้มั่นใจ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เงินเนี่ยไหลออกจากตลาด Index Future ด้วยเห็นไหม Summary Open Interest ลดลงเรื่อยๆนะครับ คือต่างชาติเนี่ยเขาเปิด long Index Future ไว้แต่เขาทยอยปิดเรื่อยๆแสดงว่า เราเองก็ยังไม่มั่นใจหรอกว่าระยะยาวเงิน fund flow มันจะไหลอยู่นานนะเอาเงี้ยนึกออกไหมมันก็เลยเป็นภาวะที่แบบ ยังไม่มั่นใจเป็นสภาวะที่เหมือนกับจะฟื้นแต่ว่า อาจจะฟื้นแค่ระยะสั้นแล้วก็กลับมาลงอีกอารมณ์ประมาณนี้มันก็เลยมีความก้ำกึ่งมีความเสี่ยงของมันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่คิดว่าเราจะบริหารความเสี่ยงอย่างไรป้องกันยังไงเนาะ แล้วเราจะ action อะไรยังไงอย่างเงี้ย เราก็ต้องมองสินทรัพย์ประเภทอื่นใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีภาวะของมันนะครับโอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามผมก็แนะนำว่าสามารถถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ถามวันศุกร์จะตอบให้วันศุกร์นะถามวันพุธจะตอบวันพุธสำหรับจะมีคนที่ ถามมาในเคสวันศุกร์นะครับถามมาหลายกรณีเหมือนกันจริงๆผมตอบไปบ้างแล้วล่ะแต่เดี๋ยวรอฟังกันวันศุกร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า จะฝากสภาวะนี้ก็อย่างที่บอกครับจริงๆผมฝากติดตามข้อมูลให้ใกล้ชิด เพราะว่า เราเองจะต้องมีเกณฑ์เปลี่ยนสมมติฐานว่าเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนสมมติฐาน ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดไอ้สิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วอย่างเช่นไอ้สมมติฐานว่าเศรษฐกิจน่าจะฟื้นแล้วน่าจะพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วน่าจะเข้าสู่ช่วง สภาวะนี้คือ แล้วอะไรเงี้ยอย่างปกติผมก็จะดูเช่นข้อมูลแบบว่าหนี้เสียเงี้ยคือหนี้เสียที่พักชำระไว้เนี่ย เขายังไม่ได้กลับมาจ่ายและจ่ายได้จริงๆยังไม่เท่าอะไรเลยคือเรายังไม่เห็นตัวเลขข้อนี้เลยซึ่งไอ้ตัวเลขพวกนี้เราก็รู้ว่ามันเหมือนกับจะแย่ลงแต่เราไม่รู้ว่ามันจะแย่ลงมากแย่ลงน้อยเราต้องไปรู้จริงๆก็คือ หลังเดือนกุมภาไปแล้วอ่ะก็คือหลังจากสิ้นเดือนกุมภางบออกไปแล้วต้องรอตัวเลขธนาคารแห่งประเทศไทยสรุปออกมาอีกกว่าจะรู้ตัวเลขหนี้เสียหลังจากที่เข้ามา มันก็เลยยังไม่เห็นว่าเราเข้าสู่สภาวะฟื้นยังไงเพราะไอ้ตอนที่เศรษฐกิจบ้านเราฟื้นในยุค 40 เนี่ยมันคือการ haircut หนี้ใช่ป่ะก็คือตัดหนี้นู่นนี่นั่นยึดทรัพย์เคลียร์หนี้แล้วก็ตั้งต้นใหม่แล้วก็สตาร์ททำธุรกิจ ซึ่งเราอ่ะยังไม่ได้มีการเคลียร์หนี้อะไรเลยเราพักชำระหนี้ให้ แล้วเราก็ยังไม่ได้เป็นหนี้เสียยังไม่ได้จัดการหนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม แต่เป็นการอัดฉีดคือเราพยายามจะทำให้มาเศรษฐกิจมันอยู่ในโซน2พยายามไม่เข้าโซน3อ่ะเราพยายามจะอัดฉีดทุกอย่างเพื่อให้มันยังโตได้นิดๆหน่อยๆโตไปเรื่อยๆโดยการที่เราเอาหนี้ คือเวลาเรากู้หนี้ เวลาเรามีหนี้หนี้จะถูกเปลี่ยนเป็น หนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นรายได้รายจ่ายหนี้จะถูกนำมาใช้จ่ายรายจ่ายของอีกคนจะเปลี่ยนเป็นรายได้ของอีกคนแล้วทำให้เศรษฐกิจมันโฟเงินมันหมุนนึกออกใช่ไหมมันมีข้อดี แต่สุดท้ายแล้วนะมันต้องเกิดสภาวะที่มันมีกำไรแล้วเราก็ต้องมีรายได้มากพอไปชำระหนี้แล้วหนี้มันจะลดลงเรื่อยๆมันก็เหมือนกับช่วงที่เราฟื้นจากเศรษฐกิจอะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับมันแก้ปัญหาระยะสั้นทำให้เกิด soft landing มากกว่าเพราะว่าความรู้มันเพิ่มขึ้นองค์ความรู้นวัตกรรมมันไม่เหมือนประมาณ90ปีหรือ100ปีที่แล้ว งั้นวิธีการแก้ปัญหาวิกฤตเนี่ยมันเลยไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันมี QE แบบ unlimit มันมีอะไรทุกอย่างเนี่ย มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องดู Data อย่างใกล้ชิดแต่มันก็ต้องมี core data บางอย่างที่เราเป็นตัวยึดโยง ว่า มีสัญญาณดีขึ้นแล้วนะ เราถึงจะเปลี่ยนสมมติฐานเราไม่ใช่ลอยๆถ้าเหมือนกราฟเทคนิคตอนที่เราคุยกันเรื่องเซตเนี่ยเราก็ดูว่าถ้าเกิดว่าเขาเบรกเส้น downtrend line เราจะเปลี่ยนสมมติฐานนะนึกออกไหมหรือว่า fund flow เนี่ยถ้าต่างชาติเขากลับมาซื้อหุ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยเราจะเปลี่ยนสมมติฐานนะ อารมณ์แบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าสถาบันกลับมาซื้อด้วยมากกว่าค่าเฉลี่ยนะ fund flow จะขึ้นแล้วเราก็ต้องมีเกณฑ์เปลี่ยนสมมติฐานเพราะว่ามันพวกเราเองก็ใช้คำว่าตั้งสมมติฐานคือเราก็ไม่รู้จริงหรอก 100% คือพอเราพูดถึงการลงทุนมันคือเสี่ยงเสี่ยงมันคือไม่ 100% เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการตั้งสมมติฐานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องมี ข้อมูลมี Data อะไรมาเพื่อให้เราไม่เข้าข้างตัวเองเพื่อให้เราไม่ bias ตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเกิดสิ่งนี้แล้วเราจะเปลี่ยนการตัดสินใจเราจะเปลี่ยนมุมมองนะ นึกออกใช่ไหมครับ โอเคบ่นยืดยาวเป็นคนแก่เลยนะครับก็ยังไงก็ฝาก eFinGo ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากสำหรับใครที่ฟังกันมาเป็นแฟนคลับฟังจนกระทั่งตอนท้ายแล้วยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่อง efinanceThai TV ด้วยนะครับเวลามีรายการอะไรจะได้อัปเดตแจ้งเตือนกันครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ